Hello，大家好，欢迎收看王老师。สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องคำลักษณนาม คำลักษณนามคือคำที่แสดงลักษณะของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ ก็จะมีคำลักษณนามที่ใช้เรียกแตกต่างกัน วันนี้เราจะเรียนรู้คำว่าจือ ส่วนคำว่าจือนั้นเป็นคำลักษณนามของอะไร เราไปดูกันเลย เลี่ยงถือ คำลักษณนาม สำหรับคำลักษณนามที่ยกมาให้ดูในคาบนี้นะคะ คือตัวนี้เลยสำหรับตัวนี้สามารถอ่านได้สองเสียง เสียงที่หนึ่งอ่านว่า จือ จือ มีหน้าที่ของคำคือ ฟู่ถือ คำวิเศษนั่นเองค่ะ ความหมายคือ เพียง เพียงแค่ และอีกเสียงที่สามารถอ่านได้คือ จือ จือ มีหน้าที่ของคำคือ เลี่ยงถือคำลักษณนาม ซึ่งวันนี้ครูจะยกตัวอย่างในการใช้คำนี้นะคะ หนึ่ง ใช้กับสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีกใช้ได้หมดเลยนะคะ แปลว่าตัว ยกตัวอย่างเช่น อีจื้อเหนียว อีจื้อเหนียว อีแปลว่าหนึ่ง จื้อแปลว่าตัว เหนียว แปลว่านก อีจื้อเหนียว แปลได้ว่านกหนึ่งตัว อีจื้อทู่จื่อกระต่ายหนึ่งตัว อีจื้อโก สุนัขหนึ่งตัว สอง ใช้เรียกสิ่งของที่เป็นคู่ แต่มีข้างเดียว คือสิ่งของที่มันอยู่เป็นคู่น่ะ แต่ว่ามันมีอยู่แค่ข้างเดียว อีกข้างนึงไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ยกตัวอย่างเช่น อีจื้อโฉเท่า ถุงมือหนึ่งข้าง อีจื้อเฉีย รองเท้าหนึ่งข้าง อีจื้อว่าจื่อ ถุงเท้าหนึ่งข้าง สาม ใช้กับนาฬิกา แปลว่าเรือน ยกตัวอย่างเช่น อีจื้อโฉเปียว นาฬิกาหนึ่งเรือน สี่ ใช้กับเรือ แปลว่าลำ ยกตัวอย่างเช่น อีจื้อฉวน เรือหนึ่งลำ